สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูน้องๆ Baby Three ชุดนักเรียนตัว limited กันค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ทาง Top Toy ทำร่วมกับ Baby Three นะคะ นี่ค่ะ ทางนี้เขียนว่าจำกัดทั่วโลกเพียง ห้าร้อย ชุดนะคะ เป็น limited ที่มีแค่ ห้าร้อย ชุดทั่วโลกค่ะ น้องๆ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับพิกัดเดี๋ยวไปจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ มาดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ น้องๆจะมาในชุดนักเรียนค่ะ มีน้องกระต่ายแล้วก็น้องหมีนะคะ น้องกระต่ายอันนี้จะเป็นตาน้ำด้วยค่ะ เป็นตาน้ำสีม่วง แล้วก็น้องหมีจะมาในตาโกรธนะคะ ทีนี้มาแกะออกมาดูกันค่ะ มาเริ่มจากน้องกระต่ายก่อนเลยนะคะ น้องกระต่ายจะมาในชุดนักเรียนหญิงค่ะ ใส่เป็นกระโปรงแบบนี้ แล้วก็ตรงคอเสื้อจะมีโบนะคะ ตรงอกเสื้อเขียนว่า Baby Three ค่ะ เสื้อน่ารักมากเลย แล้วก็จะติดโบสีเดียวกับกระโปรงนะคะ เป็นสีกรมเข้มค่ะ สำหรับหน้าน้องกระต่ายนะคะ หน้าผากจะเป็นสีม่วงอ่อน ม่วงอ่อนเกือบขาวเลยค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวเสื้อเลยนะคะ แล้วก็เป็นตาร้องไห้แบบมีน้ำค่ะ ปากแลบลิ้น แก้มจะเป็นกระต่ายกับรูปอุ้งเท้าแมวนะคะ นี่น้องน่ารักมากเลยค่ะ ส่วนสีจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเทียบกับน้องมาการองให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็น Baby Three มาการอง ตัวจะเท่าๆกันนะคะ สีก็จะใกล้เคียงกับสีชมพูอ่อนของมาการองเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ สำหรับสายคล้องก็เหมือนมาการองนะคะ คือจะมีเขียนว่า Baby Three ส่วนด้านหน้าจะมีเขียนเป็นอักษรจีนแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวน้องหมีกันนะคะ นี่น้องหมีก็น่ารักมากๆค่ะ ตัวน้องจะมาในชุดนักเรียนชายนะคะ ตรงคอเสื้อจะมีเนคไทแบบนี้ค่ะ อกเสื้อเขียนว่า Baby Three เหมือนกันนะคะ ที่ใส่จะเป็นกางเกงสีกรมเข้มค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่น้องหมีสีน้ำตาลขนนุ่มน่ารักเลยค่ะ ขนจะเป็นแบบขนฟูๆนะคะ ที่หูด้านในจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ส่วนหน้าน้องหมีจะมาในหน้าผากสีฟ้า ตาดุ ปากอมข้าว แล้วก็แก้มแยมโรนะคะ สายคล้องก็เหมือนกันค่ะ แบบนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับคอนี้ก็สามารถเปลี่ยนหน้ากับน้อง Baby Three มาการองได้ค่ะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตเปลี่ยนหน้าให้ดูนะคะปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องหมีกับน้องมาการองตัวนี้ค่ะ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมใช้เป็นช้อนสั้นนะคะ นี่ค่ะ แงะหน้าน้องออกมาแบบนี้ เปลี่ยนเป็นตากลิ้งอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เปลี่ยนหน้าได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นน้องหมีตากลิ้งดูแบ๊วๆน่ารักค่ะ ส่วนชุดนะคะ ชุดของน้องก็สามารถใส่กับ Baby Three มาการองก็ได้ หรือจะเป็นลาบูบูมาการอง Kimmon ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนชุดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยจะเปลี่ยนกับชุดนี้นะคะ เป็นเสื้อของน้องมาการอง ชุดเอี้ยมของ Kimmon แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าของน้องมาการองนะคะ นี่ค่ะ ถอดเสื้อออกมาแล้วน้องหมีจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสื้อยืดของน้องลาบูบูมาการองน้องก็ดูใส่ได้พอดีนะคะ ต่อไปเป็นเอี้ยมของ Kimmon ค่ะ นี่ค่ะ เอี้ยมของ Kimmon ก็ใส่แล้วพอดีดูน่ารักเลยนะคะ ต่อมารองเท้าลาบูบูมาการองค่ะ นี่ค่ะ ชุดนี้ใส่แล้วก็ดูพอดีดูน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่น้องหมีก็เปลี่ยนจากชุดนักเรียนเป็นชุดไปเที่ยวแล้วค่ะ ปอยชอบตัวนี้มากๆนะคะ ทีนี้มาดูที่น้องกระต่ายกันค่ะ น้องกระต่ายจะเป็นตาน้ำสีม่วงแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆจะเป็นน้ำสีม่วงแบบนี้ สวยน่ารักมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับน้องๆ Baby Three Limited ชุดนักเรียนค่ะ น่ารักทั้งสองตัวเลยนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ